อ่าครับผมก็ต้องขอสวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาเริ่ม stream กันอีกแล้วนะ วันนี้ <coughs> วันนี้ผมก็จะมาสายแรงนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นแรงของไหนเพราะว่าถ้าผมเล่นอีกทีหนึ่งก็จบแพ็คสองนะ ลงไปอยู่แพ็คสองแล้ว วันนี้ในจิ้งจอกมีอะไรมาดูฮะ ที่ไหน หมู่บ้านริมน้ำเหรอ ไปแบบธรรมดาก่อนก็ได้นะ อ่าใครสนใจเข้าแคนก็ขอบหมอกนะครับผมสามารถขอเข้ามาได้นะ แคนพี่แคนขอบหมอกนะครับน้องๆ ว้าวมีคนออนไลน์อยู่ ช่วงนี้อ่ะแคนไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ มีรับอย่างนี้ได้ด้วย อ๋อ โอ้โห เปิดปุ๊บก็มาปั๊บเลยครับ Lucky Royale มีอยู่สี่ใบนะตอนนี้ เปิดหนึ่ง เกลือ เกลือไหม เกลืออยู่ดีฮะ ของแบบนี้ได้มาแบบนี้ก็เกลืออยู่แล้ว อือหือ ก็เกลือนะ เกลือหมดเลย ได้หนึ่งใบไปอ่ะ เกลือ หกสิบเพชร ตัวละครยังไม่ฟูนะ ทำไงให้ฟูดีนะ เอาไว้ part หน้าดีกว่าไหม อ่า โอ้ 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 <coughs> เออ คุณเฟอร์รี่ทักมาฮะ อืม แป๊บหนึ่งนะครับ เอ่อ ผมว่าสักครั้งหนึ่งอาจจะพานางเข้ามาเล่นด้วยฮะ อ่ะ ก่อนสักเกมหนึ่งนะฮะ แม่นาง <laughs> โอเค วันนี้ก็จะมาเล่นแค่แมตช์สองแมตช์นะครับผม อ่า โอเค เข้าไปในโหมดทั่วไป ไปเขตริมน้ำเนาะ วันนี้พี่เข้ามาเก็บจิ้งจอกด้วย จังหวะพอดี เอาวันนี้จะเข้ามาในโหมดทั่วไปครับผม อ่า ไปเก็บจิ้งจอกนะ แล้วก็ ซี วี ซี รอบหนึ่งนะครับผม จะทำการปิด stream ลงนะครับ ช่วงเช้า อะเฮ้ย อะเฮ้ย สายเปย์ ของหมดไม่เป็นไร เราไปเอง เปิดเองด้วย <laughs> เฮ้ยมีคนเปย์ ให้ของหมด ดวงกลมๆนี่มันสวยจริงๆนะ ไปที่ไหนนะ หมู่บ้านริมน้ำเหรอ ต้องกระโดดแล้วก็มาลงเก็บเครื่องบินสินะ ต้องโดดแล้วล่ะ โอ้โห ตรงนี้ของจะมีให้รูดมั่งไหมเนี่ย เอาไม้กันตายไปก่อนได้ไหม โอ้โห ตายแน่ๆ <laughs> บี เอส ด้วย โอ้โห โอ้ โอเค อย่างนี้ก็โอเคอยู่ ต้องเก็บของกันภัยไว้ก่อนนะฮะ ไม่งั้นตายแน่ๆ ยามีสองกล่องเสียดายยาจังเลย ไม่เป็นไร ไปไปไป ให้พวกพี่ๆศัตรูเขา เฮ้ย ตายได้ไง นั่นไง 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 ตายแล้ว <laughs> มองไม่เห็นเลย สักกลินทำกับเราอย่างนี้ได้ไง ยังไงก็ต้องไปให้ได้ หมู่บ้านริมน้ำนะเป็นความหวังของเรา แล้วเราก็ไปเก็บสายเปย์ของคนอื่น เย่เขามีท่าเต้นกันด้วย <coughs> อ่าฮะ อ่า หมู่บ้านริมน้ำนะครับ อ่า มาพอดีเลย มาพอดีเลย มาพอดีก็โดดสิครับ รออะไรล่ะ <laughs> พอดีว่าอยู่ตรงนี้ครับ พี่มาแค่มาล่าจิ้งจอกเฉยๆนะ ตรงไหนนะจิ้งจอกเห็นหมู่บ้านริมน้ำ อ่า อยู่ข้างบนนู้นนะ เป็นพื้นที่ของดีนะครับ safe zone item ของดี เก็บของกันภัยไว้ก่อนนะ โอ้โห โอ้ มันไม่น่าจะรอด แต่ยังไงก็กันได้อะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมแกเป็นคนแบบนี้ล่ะ ขอมาเก็บจิ้งจอกกัน อ้าว โอ้โห เขา <laughs> กระกระจาย เฮ้ย ทำไมแบบนี้มันโหดร้ายเหลือเกินนะครับ ใส่โจ ยังไงก็วันนี้ก็ต้องคว้าจิ้งจอกให้ได้ครับ ก็อีกอย่างหนึ่งการคว้าจิ้งจอกพี่อยากจะบอกว่ามันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะ เพราะว่ามันจะมีพวกที่ใจดีกับพวกที่ใจร้ายนะครับผม มันก็เลยตามจิ้งจอกยากนะฮะ บางคนที่ยังไม่ได้จิ้งจอกเขาก็วิ่งมาเอาจิ้งจอกกันในที่ที่เดียวกัน ก็เลยทำให้เกมมันตึง ว้ายของหมด ว้ายเราเปิดไม่ทัน หือ อย่าเพิ่งให้พี่ด้วยหนึ่งกล่อง โอเค ว้าว ว้าว คนนี้ใจดีจังเลย สายเปย์เต็มเกมครับผม หมู่บ้านริมน้ำนะ ระยะไหนจะใกล้สุดนะ จะโดดถึง อืม ระยะแค่นี้แหละ สุดๆแล้ว เออ ไม่แน่ใจนะครับผม พวกที่ลงมาก็น่าจะมาเก็บจิ้งจอกเหมือนกันนะ ดูท่าแล้วเนี่ย ใช่เลย เข้ามาก็เจอกระเป๋าสาม โอ้โห ฟู เฮ้ย อืม แตกดิครับ อ๋อ โอเค ฟู โอเค อ่าตอนนี้หาเพื่อนแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนี้อ้อย บายบายเพื่อน โอเคแล้วก็แค่เข้ามาเก็บอ่ากล่องจิ้งจอกนะครับน้องๆฮะ ต่อไปตามสัญญาครับผม สี่ วี สี่ หนึ่งโหมดนะฮะ ลงแรงเลยไหมอ่ะลงแรงเลยก็ได้ไหนๆก็มาแล้ว อุ้ย แถวหนึ่ง โอ้ยล้ม <coughs> แย่ ยิงเลยเพื่อนเอาเลย นั่นแหละนั่นแหละใช่ เรียบร้อย เพื่อนเราเนี่ยเก่งจริงเลยนะ แค่เกมแรกหรือเปล่า ปืนเซียน สองหนึ่ง go มียิงเปิดจุดกันด้วยนะครับผม น่าจะเดือด น่าดูเลย มีคนกระโดดขึ้นไปข้างบนแล้ว อืม เพื่อนดาว โอ้ เพื่อนดาว แย่เลย เฮ้ย เรียบร้อย แตกไปหนึ่งเรียบร้อย <laughs> เฮ้ย เราเก็บได้แค่หนึ่งเองเหรอเนี่ย นะฮะ ได้เวลาใช้ skill โยก แตกเลย เฮ้ย มีระเบิดด้วยเหรอ ไม่ต้องทำอะไร โห สองหนึ่ง ได้ไง ไปแล้ว จุดประสงค์ก็คือบ้านฟาร์ม จะมีใครขึ้นบ้านฟาร์มหรือเปล่า ดาวไปหนึ่งครับ หืม โดนยิงอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อ เรียบร้อย กินข้าวเย็นเลยทีนี้ อ่าฮะ โกสองทันตาครับท่านผู้ชม โอเคครับผม ก็อย่างที่บอกไว้เนาะ วันนี้มาล่าจิ้งจอกกับแค่มาเล่น สี่ วี สี่ นะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณมากสำหรับการรับชมของทุกคนนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับผม แล้วค่อยมาร่วมเล่นด้วยกันได้นะครับผม โอเค ผมก็ขอฝากคลิปนี้เพียงไว้เท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันนะครับผม แล้วเจอกัน บ๊ายบาย